สวัสดีครับเซอร์ตินครับพงศักดิ์สมควรครับ
เซลส้มภัทราพรชัยสิทธิ์ค่ะ
และวันนี้นะครับตินกับพี่ส้มก็อยู่กับเจ้า
Panamera โฟร์ เอส E-Hybrid ค่ะ นี่คือ Porsche Panamera รุ่นปรับโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเห็นได้ว่าเขาปรับโฉมให้มีความเท่และความสปอร์ตทั้งภายในและภายนอกค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ส้มก็อยู่กับเจ้าตัวนี้ค่ะ Panamera โฟร์ เอส E-Hybrid ค่ะ ซึ่งถ้าว่าด้วยเรื่องของซีรีส์ของ Panamera แล้วเราก็จะบอกได้ว่าเจ้าของของ Porsche Panamera นั้นนะคะ ก็อยากจะขับเองและรวมถึงในบางวันค่ะ เขาก็อยากจะเป็นผู้โดยสารที่นั่งข้างหลัง ซึ่งก็จะได้รับความสะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามาชมกันค่ะ ว่าคันนี้จะมีอะไรเด่นๆมาให้ผู้ชมทุกท่านได้ดูกันค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่า Panamera โฟร์ เอส E-Hybrid คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ค่ะ ที่ทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามพัน ซีซี นะคะ แรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ มาพร้อมแรงบิด เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จะเห็นได้ว่าคันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ของเขาเพียงแค่ สามจุดเจ็ด วินาทีเองค่ะ และมาพร้อมกับ top speed อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และคันนี้นะคะสามารถวิ่งไฟฟ้าเพียวๆได้อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตร และประหยัดน้ำมันสูงสุดที่ สามสิบเจ็ด กิโลลิตรด้วยค่ะ ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ เห็นใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวส้มเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าคันนี้ถูกปรับเปลี่ยนอุปกรณ์หลากหลายอย่างให้ดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นค่ะ มาเริ่มจากไฟหน้าตรงนี้นะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างได้มาพร้อมกับบริเวณกระจังหน้านะคะ
ดีทีเดียวเลย
ที่ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับสีสะดุดตามากๆเลยค่ะ นั่นก็คือสี Gentian Blue Metallic ค่ะ
เรามาต่อกันด้านข้างเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าโดดเด่นมากๆเลยครับ พอ Panamera โฟร์ เอส E-Hybrid คันนี้มาพร้อมกับความยาวถึง ห้า เมตรเลยทีเดียวครับผม ซึ่งเรียกได้ว่า Porsche Panamera คันนี้เป็นรถสปอร์ตสี่ที่นั่ง นั่นหมายความว่าผู้ขับขี่ยังคง character ทุกอย่าง ความสปอร์ตทุกอย่างภายใต้ ดี เอ็น เอ ของ Porsche ครับ แต่ให้ความสะดวกสบายมีทั้ง สี่ ประตู และสามารถนั่งด้านหลังสะดวกสบายสไตล์ผู้บริหารอีกด้วยครับ ซึ่งใน line-up ของ e-Hybrid ของ Porsche นะครับจะมาพร้อมกับสีเขียวสะท้อนแสง พร้อมกับตัวโลโก้ e-Hybrid อย่างนี้ครับ ซึ่งสีเขียวสะท้อนแสงตัวนี้นะครับอยู่ในหลากหลายส่วนของรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านท้ายของตัวรถครับ และรายละเอียดของด้านข้างของตัวรถนะครับ เราจะเห็นด้วยว่าซุ้มล้อตรงนี้นะครับ จะมีช่องระบายอากาศอีกด้วยครับผม เรามาต่อกันด้านท้ายของ Panamera นะครับ ถือว่าออกแบบมารูปทรงที่สวยงามมากๆเลยครับ เราจะสังเกตได้ว่าจากจุดสูงสุดของตัวรถนะครับ จะ slope ลงมา ถึงข้างหลังนะครับ เป็นเส้นเดียวครับผม และทำให้กระจกข้างหลังนะครับ มีพื้นที่ที่กว้างขึ้นอีกด้วยครับ ดีไซน์ไฟท้ายด้านหลังนะครับผม ถือว่าเป็นการปรับปรุงใหม่ที่สวยงามมากๆเลยครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นเส้นเดียวเรียวยาวนะครับ จากซ้ายสุดไปถึงขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยคำว่า Porsche นะครับ มาพร้อมกับตัว Panamera โฟร์ เอส ครับผม ถือว่าสวยงามมากๆเลยครับ และข้อดีของการออกแบบรูปตัวถังที่ slope ลงมาอย่างนี้นะครับ ในเวลาที่เราเปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังนะครับ ได้เยอะมากๆเลยครับ และพื้นที่ตรงนี้นะครับ ใหญ่ถึง สี่ร้อยสาม ลิตรเลยครับ
ส้มจะพามาชมในเรื่องของตัวผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้นะคะออปชั่นมาครบจริงๆค่ะ เริ่มจากตัวเบาะก่อนเลยนะคะ เขาให้ผิวสัมผัสเบาะที่เป็นวัสดุที่ดีมากๆตามสไตล์ Porsche อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ shape ตรงนี้นะคะ ก็ยังดูสปอร์ตและแถมยังนั่งสบายอีกมากๆเลยค่ะ สังเกตได้ว่า legroom ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ มีขนาดที่เหลือเฟือมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงขาหรือว่าเป็นช่วง legroom ด้านบนหลังคานี้นะคะ เราสามารถนะคะเปิดปิดหลังคาจากตัวหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ ประมาณนี้ และม่านข้างนะคะ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ หากวันใดนะคะที่ไม่มีคนนั่งด้านหน้านะคะ เราก็สามารถพับเบาะด้านหน้าตรงนี้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้ยืดขาได้สบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ เบาะตรงนี้สามารถปรับไฟฟ้าเอนได้ด้วยนะคะ
ก็ ประมาณนี้เลยค่ะ
แล้วหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็สามารถควบคุมในเรื่องของตัวแอร์ด้วยนะคะ ซึ่งด้านหลังตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถปรับตัวเป็นแมนเป็นแมนนวลได้นะคะ ลูกค้าก็ต้องมากดตรงนี้ แล้วเราก็ ปรับเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้เขาก็จะลงมาออโต้แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าคันนี้ออปชันจัดเต็มจริงๆเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับแอร์ทั้งช่องเสาด้านซ้ายและเสาขวาอีกด้วยค่ะ ไปคนขับมาต่อกันที่ฝั่งคนขับบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าคันนี้ภาพลักษณ์ของเขานะคะ จะเป็นรถคันขนาดใหญ่หรูหราและนั่งได้สี่คนนะคะ แต่คนขับนะคะยังจะต้องขับสนุกและสัมผัสสมรรถนะของรถได้อย่างเต็มที่นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยสไตล์สปอร์ตนะคะ มี Paddle Shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยนี้นะคะ มาพร้อมกับปุ่มปรับโหมด Sport Chrono ที่สามารถปรับโหมดให้เราใช้พลังงานไฟฟ้าเพียวๆได้เลยนะคะ และคันนี้ยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้จากปุ่ม Sport Chrono ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น e-Power Hybrid Auto Sport และ Sport Plus ค่ะ ถัดมานะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลตรงกลางตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับในขณะที่เราเอานิ้วไปจิ้มได้นะคะ ว่าเรากำลังจะเอานิ้วจิ้มไปบริเวณไหนนะคะ และถ้ากดไปใกล้ๆก็จะมีเมนูนั้นโผล่ขึ้นมาค่ะ และแน่นอนนะคะ เป็นรถในยุคนี้ก็ต้องรองรับ Apple CarPlay แบบนี้ค่ะ โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะคะ และคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ มีความหรูหรามากๆเลยค่ะ และมีฟังก์ชันต่างๆที่เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เริ่มจากการปรับแอร์ซึ่งจะคล้ายๆกับผู้โดยสารแถวหลังนะคะ โดยสามารถเลือกที่จะปรับจากหน้าจอดิจิตอลอันนี้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ และสามารถเปิดหลังคาได้จากปุ่มนี้อีกด้วยนะคะ Panamera โฟร์ เอส E-Hybrid คันนี้นะคะ ไม่ทราบว่ามาราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะน้องติน
ครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่แปดล้านสี่แสนบาทครับพี่ส้ม
ค่ะ
และมาพร้อมกับรับประกันตัวรถนะครับได้ถึง สอง ปีเลยครับ เพิ่มความอุ่นใจให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้สูงสุด สิบห้า ปีเลยครับ หรือว่า สองแสน โลนั่นเองครับ
โอ้คุ้มมากๆเลยนะคะนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ
ครับผม
ยังมาในเรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่ไฟฟ้าอีก แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะ และถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อพวกเราสองคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มหรือว่าน้องติน ได้ที่ Aas Auto Service สาขาวิภาวดีค่ะ ยังไงแล้วเดี๋ยวพวกเราสองคนขออนุญาตฝากเบอร์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และคลิปหน้ามาติดตามกันค่ะ ว่าเราสองคนจะพาทุกท่านไปดูรถรุ่นไหนกันอีก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ